เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดหอโหวดร้อยเอ็ดหน้าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจะสร้างเป็นรูปร่างเครื่องดนตรีพื้นบ้านของชาวอีสานที่เรียกว่าโหวดเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วเสร็จเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งอยู่กลางเมืองในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดหน้าบึงพระรานชัยบนเนื้อที่รวม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไร่มีความสูง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตรเทียบเท่าอาคารสูง สามสิบห้า ชั้น ในการนี้เสด็จขึ้นชั้นสองทอดพระเนตรนิทรรศการร้อยเรื่องเมืองโหวดจึงสันนิษฐานว่าโหวดมีต้นกำเนิดร่วมสมัยกับแคนเมื่อหลายพันปีมาแล้วมีความเชื่อว่าใช้เป็นเครื่องมือสำหรับแกว่งให้เกิดเสียงดังเพื่อขอให้ฝนหยุดตกจากพญาแถนเมื่อได้รับน้ำฝนเพียงพอแล้วช่วงเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวแต่ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนจะไม่ให้เล่นโหวดในเดือนหกเพราะเชื่อว่าจะทำให้ฝนแล้ง สำหรับเครื่องดนตรีโหวดที่เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดประดิษฐ์คิดค้นขึ้นโดยนายทรงศักดิ์ปทุมศิลป์ศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาขาศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านอีสาน จากนั้นเสด็จขึ้นชั้น สามสิบห้า ทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธมิ่งเมืองมงคลพระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เดิมสร้างโดยพระยาขัตติยวงศาศรีลังเจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนที่สองและพระครูวัดกลางมิ่งเมืองรวมทั้งอุบาสกอุบาสิกาสำหรับสักการะบูชายึดเหนี่ยวจิตใจ บนเพดานและฝาผนังชั้นที่ สามสิบห้า เป็นภาพวาดโดยกลุ่มศิลปินอิสระบ้านศิลปะเช่นภาพสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระบรมสารีริกธาตุแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายกเทศมนตรี ภาพเหล่าชุมนุมเทวดาที่มาฟังเสียงสวดมนต์ภาพดาวเพดาน สิบเอ็ด ดวงตามความหมายเมืองสาเกตหรือเมืองร้อยเอ็ดที่มี สิบเอ็ด ประตูทางเข้าออก และภาพวาดรวมเอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นผ้าไหมทอมือสาเกตดอกอินทนิลบกโหวดเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดพานบายสีพวงดอกสะแบงและขบวนแห่ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน โอกาสนี้เสด็จลงชั้น สามสิบสี่ ทอดพระเนตรทิวทัศน์เมืองร้อยเอ็ดแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีส่วนบริเวณที่เป็นพื้นกระจกและเพิ่มกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวสามารถนั่งกระเช้าห้อยลวดสลิงขึ้นลงหอโหวดได้อีกทาง ทั้งนี้หอโหวดสร้างขึ้นโดยนายบรรจงโคสิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีจังหวัดร้อยเอ็ดโดยงบประมาณกลางของรัฐบาลที่บรรจุในโครงการสามเหลี่ยมการท่องเที่ยวสาเกตนครตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดตามโมเดลร้อยเอ็ด สี่จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง และเป็นหนึ่งในสามของการดำเนินงานพัฒนาสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด และเสด็จลงชั้น สามสิบสาม ทอดพระเนตรนิทรรศการเคลื่อนที่ของสถาบันพระปกเกล้า มองสยามตามรอยพระปกเกล้า ซึ่งจัดแสดงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นเสด็จลงชั้น สามสิบเอ็ด ทอดพระเนตรทิวทัศน์ สามร้อยหกสิบ องศา หอโหวดร้อยเอ็ดนับเป็นสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเชื่อมโยงการท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะภาคอีสานกลางและอีสานใต้ หอโหวดร้อยเอ็ดเปิดให้ประชาชนเข้าชมทุกวัน ค่าเข้าชมบุคคลทั่วไป ห้าสิบ บาท นักเรียนนักศึกษา สี่สิบถึงสามสิบ บาท ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีขึ้นไป พระภิกษุสามเณรเด็กเล็กผู้พิการเข้าชมฟรี